สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมังกร ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงานสิบใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ความรักช่วงนี้เป็นยังไงนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานไพ่ของความเข้มแข็งสเตนความเข้มแข็งความแข็งแกร่งในตัวของตัวเอง การ มีความรู้สึก ที่เคยดูแลใครสักคนหนึ่งแล้วอ่ะคุณทุ่มเทเต็มที่คุณเอาใจใส่เต็มที่ พร้อมที่จะปกป้องและดูแลนะครับ มีพลังงานไพ่ของสองไม้เท้า การวางแบบแผนถึงเรื่องอนาคตกับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะปล่อยกับความรู้สึกต่างๆ ถือไม้เท้าของของเรา เดินหน้าสู่เส้นทางของเราแล้วก็ได้โอกาสแห่งความสำเร็จเดอะซัน ความสุขความสมหวังความสำเร็จ สิ่งต่างๆที่คุณหวังสิ่งต่างๆที่คุณตั้งใจไว้ มีไพ่แห่งความประสบความสำเร็จ ในสิ่งต่างๆอยู่นะครับ มีไพ่ของเจ็ดไม้เท้า การปิดกั้นการมีกำแพงกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา การบล็อกการปิดกั้นหรือการแข่งขันในช่วงนี้ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ อดีตที่ผ่านมามีคนที่เดินออกมาจากความรู้สึกที่ผิดหวัง ความรู้สึกที่เศร้า ความรู้สึกที่เสียใจ การเติมเต็มให้กับใครสักคนหนึ่ง แต่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เราเติมเต็ม ในวันเวลาที่เราเอาใจใส่ ทุ่มเทเท่าไหร่ เหมือนห่างกันไปทุกที การถือถ้วยของเราสู่สิ่งใหม่ๆของเราแล้วก็ได้ The Magician เป็นพลังงานของความมีคนที่มีความสามารถ คนที่มีความรู้ เป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง ริเริ่มชอบหาความรู้โอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอนะครับ ชาวธาตุดินเป็นคนที่เก่งในสิ่งที่คุณ เรียนรู้ สิ่งที่คุณ ชอบ สิ่งที่คุณรักนะครับ มีไพ่ของเจ็ดเหรียญกับอดีตที่ผ่านมามีคนที่ทุ่มเท ให้เท่าไหร่ไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่า ไม่เคยหันกลับมามองซึ่งกันและกันในวันเวลาที่คุณดูแลใครสักคนหนึ่งนะ อ่า เก้าเหรียญ การกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณ การกลับมานิ่งในบัลลังก์ของตัวเอง ความสดใสของคุณความเด่น หรือการมองถึงเรื่องทรัพย์สินเงินทองในช่วงนี้ของชาวธาตุดินกันพฤษภหนึ่งมังกรนะครับ อาจที่จะมีพลังงานความตั้งใจทุ่มเท เพื่อที่จะมีเงินเก็บมากขึ้นอนาคตมากขึ้น มีพลังงานของไพ่โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะครับ มีไพ่แห่งการสื่อสาร การติดต่อกับการเรียนรู้ที่ผ่านมากับประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ เป็นการ เรียนรู้กับประสบการณ์ที่ผ่านมา Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนใจเปลี่ยนสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรเป็นพลังงานของกาลเวลา วันเวลา วันเวลาอาจที่จะมีพลังงานการย้อนกลับไปอดีตไม่ได้แต่ปัจจุบันและอนาคตคุณจะมองถึงปัจจุบันและอนาคตของคุณอาจที่จะมีการวางแผนถึงปัจจุบันเพื่อส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของคุณความจริงความชัดเจนที่ได้รับรู้มามีพลังงานของหนึ่งดาบความลับไม่มีในโลกมีแต่ความจริงกับความชัดเจนกับความเด็ดเดี่ยวของคุณก็ได้นะการตัดสินใจอะไรในช่วงนี้ของชาวธาตุดินจะตัดสินใจไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ มีพลังงานของการมีช่องว่างนะกับความรู้สึกต่างๆอาอาจที่จะมีพลังงานความเหงานะ การไม่เติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับเป็นไพ่ของความยืดหยุ่น ในตัวของคุณการค้นหาขีดจำกัดในตัวของตัวเองหรือการเพิ่มศักยภาพในตัวของคุณให้เพิ่มขึ้นนะครับมีไพ่ของโอทาร่า เป็นพลังงานไพ่ของมรดกทรัพย์สิน ความเจริญรุ่งเรืองประสบการณ์ที่เพิ่มพูนอย่างสมบูรณ์ในตัวของคุณอาจที่จะมีการที่มีทรัพย์สินมากขึ้นอาจที่จะได้รับมรดกในช่วงนี้ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของความเข้มแข็งเป็นพลังงานของความแกร่งในตัวของตัวเองเป็นคนที่ทำได้ทุกๆอย่างอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่ทุ่มเทและเอาใจใส่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรับผิดชอบการมองถึงอนาคตการวางแบบแผนและเป้าหมายให้กับชีวิตของตัวเองนะครับอาจที่จะมีการ ที่ อาจที่จะอยู่ในสายออนไลน์ก็ได้นะครับความสดใส มีพลังงานความสำเร็จอยู่นะ The Magician เป็นพลังงานของความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองการเดินออกมาจากความรู้สึกต่างๆเพื่อเริ่มต้นความจริงความชัดเจนในตัวของคุณนะครับอขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรก่อนนะครับ ไพ่พลังงานใบแรกเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งดีๆหรือกับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่น้อยใจกับความรู้สึก นะคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้คนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้นะครับมีไพ่ของ Queen of Pentacles การกลับมานิ่งในบัลลังก์ของคุณการกลับมาดูแลตัวของตัวเองความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง เป็นพลังงานของความที่เหมือน มองถึงสิ่งต่างๆเรื่องเงินของคุณอยู่ก็ได้นะเรื่องสิ่งต่างๆการกลับมาดูแลตัวเองและเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นก็ได้นะครับเป็นพลังงานของชาริออตการเดินทางอาจที่จะมีการเดินทางในช่วงนี้ของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรไม่ว่าจะเป็นอาจที่จะเป็นพลังงานของ คนที่เป็น ชาวต่างชาติก็ได้นะที่จะเข้าที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมานะครับมีคนที่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส การดูแลของคุณ ความทุ่มเทและความเอาใจใส่ของคุณ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเหมือน ความเศร้าและความเสียใจกับสิ่งที่คุณทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่ง ไม่เคยแคร์ซึ่งกันและกันนะครับ มี Hanged Man ติดแงกอยู่กับความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆที่ยังเอาใครออกจากความคิดไม่ได้ การกลับมาดูแลตัวของตัวเองในวันเวลาที่คุณวิ่งตามใครสักคนหนึ่ง ไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เราวิ่งตามใครสักคนหนึ่ง ในวันเวลาที่เรานิ่งและหยุดเดินกับความรู้สึกต่างๆ เราหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของเราเอง จะมีพลังงานของคนที่เหมือนมีคนที่จะเข้ามานะ เป็นพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เป็นการที่อาจที่จะเดินหน้าของคุณไปสู่เส้นทางของคุณแล้วก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีคนที่เข้ามาเนี่ยคุณจะดูถึงความพยายามของเขา คุณจะไม่ รีบร้อนและกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเหนื่อย กับความรักความสัมพันธ์กับความทุ่มเทที่ผ่านมานะครับ จัดเมนการหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรม การตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณ การปลดปล่อยแห่งพลังงานแห่งความ ทุกข์ไปความเศร้าความเสียใจไปแล้วก็ได้กับความรู้สึกต่างๆที่คุณ หลุดพ้นมานะครับ มีพลังงานแห่งผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้น มีพลังงานของไพ่เดอะซันความสุขความสำเร็จความสมหวัง ความอบอุ่นในตัวของตัวเอง การปลดปล่อยความเป็นอิสระในตัวของคุณ มีไพ่ของ Knight of Wands ความกระตือรือร้น ความมุ่งมั่น ความตั้งใจและความทุ่มเทความพยายาม นะอ่าที่จะเดินหน้าสู่สิ่งใหม่ๆ ความรับผิดชอบหน้าที่การงานตอนนี้ โอกาสแห่งเส้นทางของคุณมันจะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆวางแผน ค่อยๆไป สู่เส้นทางแห่งชัยชนะของคุณนะครับ Wheel of Fortune เนี่ยมีพลังงานของกาลเวลาวันเวลาดีๆกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ กับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานของความเครียดความกดดัน การที่มีคนทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีเก้าดาบเนี่ยอาจที่จะเป็นพลังงานของความเครียดและความกดดันกับความรู้สึกต่างๆนะครับมีพลังงานของความสเตนความเข้มแข็งในตัวของตัวเอง เป็นพลังงานเหมือนไพ่ใบแรกนะครับ เป็นพลังงานความเข้มแข็งในตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่ ทำได้ทุกๆอย่างนะที่จะเป็นพลังงานความเข้มแข็งทุ่มเทและเอาใจใส่ The Tower สิ่งที่มันพังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้การจับได้การโป๊ะแตก ความรู้สึกที่พังที่ผ่านมามีคนที่มีเหมือนมีเยื่อใยอะไรบางอย่าง The Temperance การปรับเปลี่ยนตัวเอง การปรับเปลี่ยนตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้นะครับ มีการเริ่มต้นการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนอะไรบางอย่างในตัวของคุณ การกลับมาวางแบบแผนให้กับตัวของตัวเอง มีไพ่ของ The World เป็นพลังงานของไพ่เมเจอร์ใบสุดท้ายกับประสบการณ์ที่ผ่านมา กับการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา มันก็เป็นอดีตและปัจจุบันและอนาคตการมองถึงปัจจุบันที่ตัวของคุณการมีความสุขที่อยู่กับตัวเองซะมากกว่าช่วงนี้ของชาวธาตุดินก็ได้นะครับ อยากที่จะได้รับความ ชัดเจนนะอ่ามีพลังงานของความชัดเจน มีพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จการเดินไปข้างหน้าถือธงของคุณสู่โอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆความทุ่มเทและความพยายามช่วงนี้ชาวธาตุดินอาจที่จะมีพลังงานของความมีความรับผิดชอบมากขึ้นการงานที่ ทุ่มเทอยู่ตอนนี้นะครับมีการที่คิดที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือมีคนที่ยังมีเยื่อใยหันกลับมองในอดีตที่ผ่านมายังคิดถึงวันเวลาดีๆที่เคยมีให้แก่กันและกันอยู่ก็ได้นะครับ Page of Cup การเริ่มต้นใหม่กับความรู้สึกต่างๆการถือถ้วยอารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกเนี้ยคุณจะมอบให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่ เข้าใจกันและกันนะอ่าที่จะมีพลังงานการเริ่มต้นอะไรบางอย่างในตัวของคุณการเดินไปข้างหน้ากับอดีตที่ผ่านมานะอ่า ขอไพ่พลังงานปัจจุบันนะครับพลังงานปัจจุบันมีพลังงานเก้าเหรียญการดูแลตัวของตัวเองมีความสดใสอาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่มองถึงอนาคตถึงเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินสิ่งต่างๆ ของคุณอยู่นะอ่าท่านมีพลังงานของแปด แปดไม้เท้าเนี่ยมีพลังงานของการติดต่อการสื่อสารอาจที่จะพบเจอคนคนเนี้ยในสายออนไลน์ก็ได้นะครับในการสื่อสารในการพูดคุยกันละกันนะครับมีพลังงานของ partner หุ้นส่วนเข้ามาในชีวิตซึ่งกันและกันนะครับการเวลาจะนำทางคนที่ใช่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปในความรู้สึกต่างๆการดูแลตัวของตัวเองการมีความสุขความสมหวังการมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองกลับมานิ่งในบัลลังก์ของคุณนะอ่า ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมานะครับอ่า ขอ ขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับอ่า ของชาว ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับอ่า มีพลังงานของหนึ่งเหรียญการเริ่มต้นใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งดีๆที่มือของคุณโอกาสแห่งการเริ่มต้นนะครับอาจที่จะมีคนที่เป็นพลังงานของชาวธาตุดินเข้ามาช่วงนี้ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับธาตุลมกุมตุลเมถุน ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะอ่ามีพลังงานของความเบื่อความผิดหวังความเศร้าความเสียใจหรือกับการเบื่อเบื่อกับ สิ่งเก่าๆเบื่อกับสิ่งเดิมๆอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองแล้วก็ได้นะ The Temperance การปรับเปลี่ยนความยังมีเยื่อใยกับสิ่งที่ผ่านมาหรือคนที่มีคนที่เข้ามาเนี่ยอาจที่จะมีพลังงานของความเป็น คิงถือเหรียญคนที่พร้อมที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะเอาใจใส่พร้อมที่จะเหมือน ดูแลคอย support ทั้งเรื่องการเงินสิ่งต่างๆกับคุณก็ได้นะครับในวันเวลาที่คุณ move on ออกมากับความรู้สึกต่างๆนะอ่าหกดาบการ move on ออกมาจากปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไข ปัญหา การเวลาบางอย่าง การเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับสำหรับคนที่เคยผิดหวังมาเศร้าเสียใจนะ ความเคยเป็นครอบเป็นครัวกัน มีคนที่คิดถึง ครอบครัวกันนะ Queen of Wands คนที่มีเป็นราชินีถือไม้เท้า คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องการทำงาน เป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ คุณจะสัมผัสกับคนที่เข้ามาในความรู้สึกเนี่ยเหมือน คุณจะรู้ได้ทันทีในเซนส์ของคุณว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณ คนที่เข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นพัฒนาความเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันนะครับ มีไพ่ของแปดถ้วยการเดินออกมากับความรู้สึกที่ผิดหวังต่างๆ เดินหน้าสู่แสงสว่างความจริงความชัดเจน ความจริงที่ คุณต้องเผชิญกับความเป็นจริงและความเป็นไป ต่างๆของคุณความเข้มแข็งในตัวของคุณนะครับ มีพลังงานของความคิดถึง ความเศร้าความเสียใจ ความที่เหมือนทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่ง พยายามกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจที่จะเดินออกมาจากปัญหาทั้งหมดเพื่อทำสิ่งใหม่ๆที่ตัวของคุณความมีเสน่ห์ของคุณความโดดเด่นในตัวของคุณ การกลับมาถือถ้วยอารมณ์และความรู้สึกสิ่งต่างๆ การอธิษฐานขอพรต่อ ความรู้สึกต่างๆของคุณก็ได้นะถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ด้วยหัวใจของคุณการอธิษฐานขอพรถึง จะนำทางสิ่งดีๆมาให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ เป็นการมองถึงอนาคตพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับเดทจบเลิกลาพ่อไม้แม่ไม้หรือช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานของคนที่เคยผิดหวังคนที่เคยเสียใจมาเหมือนเหมือนกันที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรก็ได้นะครับเป็นการติดต่อการสื่อสารเข้ามาพูดเข้ามาคุยนะครับอาอาจที่จะมี การติดต่ออาที่เธอเจอกันในสายออนไลน์ให้เช็คสถานะก่อนที่ จะทุ่มเทให้ไปนะครับบางคนสมหวังบางคนไม่สมหวังนะครับห้วงแห่งความรักหก ไพ่ The Lover อ่า เป็นไพ่แห่งการเริ่มห้วงแห่งความรักพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน The Magician เป็นความที่เหมือนมีคนที่จะวนกลับเข้ามาหรือเปล่านะมีไพ่ของ Infinity นะเป็นพลังงานของไพ่ The Magician มีคนที่คิดถึงวันเก่าๆวันเดิมๆที่คุณเคยทุ่มเทให้กับเขา ที่วันหนึ่งที่เราจบออกมาแล้วมีคนที่อยากที่จะ กลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่างในตัวของกันและกันนะครับแต่มีการยังลังเลกับความรู้สึกว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคนคนหนึ่งอ่ะที่เคยทำให้เราผิดหวังเคยทำให้เราเศร้าเคยทำให้เราเสียใจ กลับมาแล้วจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อกันและกันจริงหรือเปล่ากับความลังเลในสิ่งต่างๆของคุณคุณจะตัดสินใจไปในทิศทางที่ ชัดเจนกับตัวเองในความเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งในตัวของคุณ King of Swords กับสิ่งที่ผ่านมาก็คือปัญหา ปัญหาที่ผ่านไปแล้วเหมือนสายลมที่พัดผ่านไป การเผชิญหน้ากับความเป็นจริง การมองถึงอนาคตข้างหน้า การฝ่าฟันและความทุ่มเทไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะครับ หรือคนที่คนคนนี้อาจที่จะเป็นคนที่คุณเคยปิดกั้น เคยบล็อก เคยมีกำแพงไปก็ได้ อยากที่จะกลับเข้ามาขอ การพูดการคุยอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่าง เพื่อความจริงและความชัดเจน เพื่อจะเข้ามาในความรักอีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณคือคนที่เคยดูแลและเอาใจใส่เขานะครับ อ่า ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ อ่า พลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานไพ่ของสามดาบความผิดหวังความเสียใจความเศร้า มันยังมีบาดแผลในความรู้สึก มันยังมีกำแพงกับความรู้สึกต่างๆนะอ่ายังมีบาดแผลในหัวใจจากวันที่เราเคยเดินออกมา กับความรู้สึกต่างๆ การกลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของตัวเอง ความสุขความสมหวังในตัวของคุณนะครับอ่ามีพลังงานของเจ็ดเหรียญ การทุ่มเทและเอาใจใส่มีคนที่ ถ้าจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ตอนนี้อีกทีหนึ่ง มีคนที่จะเข้ามาเหมือนการ ทำอย่างสม่ำเสมอเจ็ดเหรียญเนี่ยที่จะเข้ามาคอย ศึกษากันไปลดน้ำพรวนดินเพื่อการเจริญเติบโตแห่งความรักซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ มี Page of Cups คนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้ คนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้ มีการเริ่มต้น ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกันและกันนะครับ มีไพ่ของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกนะ สิ่งที่หักไปสิ่งที่แตกไป หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับ งานช่างก็ได้นะครับ งานซ่อมงานที่ทำเกี่ยวกับของซ่อม งานซ่อมบำรุงก็ได้นะสี่เหรียญ การกลับมากอดความรู้สึกต่างๆในตัวของคุณ มีไพ่ของหกถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยทุ่มเทให้กับเขา อาจที่จะเป็นฝ่ายเขาหรือเปล่าที่รู้สึกกับความรู้สึกที่ เจ็บในหัวใจ โดนทิ่มแทงหัวใจมาก็ได้นะ กับสิ่งต่างๆ อาจที่จะไปแตกกับความรู้สึกต่างๆมาก็ได้นะครับ ความขัดแย้งของเขาหรือเปล่า กับปัญหาที่เขาเป็นฝ่ายที่ก่อเองกับความรู้สึกต่างๆของเขา ดวงดาวแห่งศรัทธา การกลับมามีศรัทธาในตัวของตัวเอง คุณคือคนที่เขาอาจที่จะมีพลังงานแห่งการ ยังมีสายใยเส้นบางๆยังเชื่อมกันอยู่ยังตัดกันไม่ขาดในความรู้สึกต่างๆนะครับ อยากที่จะวนกลับเข้ามา เพื่อ เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะเออคุณจะดูถึงความทุ่มเทและความพยายามของเขามีคนที่กลับเข้ามาพูดกลับเข้ามาคุยคิดถึงวันที่เราเคยพูดถึงเรื่องอนาคตเคย หยอกล้อกันเคยพูดคุยซึ่งกันและกันนะครับโอกาสมันเป็นของคุณและเจ็ด เจ็ดถ้วย โอกาสสิ่งต่างๆเนี่ยคุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของตัวเอง หรือคนเก่าๆเนี่ยเขาอาจที่จะรู้สึกว่า ไม่กล้าที่จะกลับมาเพราะกับการกระทำของเขากับความรู้สึกต่างๆของเขาที่ทำไว้กับคุณไว้น่าจะเยอะมากนะ กับความที่เหมือนความเจ้าชู้ของเขาหรือเปล่ามีของเก้าถ้วยความเจ้าชู้ความไม่เติมเต็ม หรือคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะครับความหรือกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณโยนกับความรู้สึกต่างๆปล่อยทิ้งไปแล้วก็ได้นะมีพลังงานของเจ็ด ดาบกับคำพูดโกหกกับคำพูดหลอกลวงของเขายังมี ความลับการปิดบังการทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันอยู่ก็ได้นะครับอยากที่จะวนกลับเข้ามา เพื่อกันและกันอีกครั้งหนึ่งในความพยายามของเขาคุณจะดูถึงความพยายามและความ ทุ่มเทของเขาซะมากกว่าอยากที่จะวนกลับเข้ามาเพื่อปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันอีกหรือเปล่า The Sun คุณคือความสุขสำหรับเขาคุณคือคนที่เขาอยู่ด้วยแล้ว มี ความอบอุ่นในตัวของตัวเอง ในสิ่งที่คุณทุ่มเทให้กับเขาในวันที่เราเคยเป็นครอบเป็นครัวกันนะครับมีพลังงานของไพ่ปิดบังการซ่อนเร้นความลับที่ยังไม่เปิดเผยอะไรบางอย่างในตัวของเขาก็ได้การกลับมาดูแลตัวของตัวเองการกลับมารักตัวเองมากขึ้นความนิ่งการกลับมาดูแลหัวใจของตัวเองมันยังมีพลังงานของความรู้สึกที่ ยังผิดหวังอยู่ในลึกๆของคุณก็ได้กับคำโกหกกับบาดแผลในหัวใจที่ มัน ผ่านมาแล้วกับความรู้สึกต่างๆการกลับมารักตัวเองมากขึ้นการกลับมากอดกับความรู้สึกต่างๆความนิ่งในตัวของคุณนะความเข้มแข็ง สิ่งต่างๆอาจที่จะมีการ คุณอาจที่จะบล็อกกับความรู้สึกต่างๆก็ได้นะเพราะมีไพ่ของเจ็ดไม้เท้านะครับ มี King of Cup อยากกลับเข้ามาถือความรู้สึกกันไว้อีกครั้งหนึ่งอยากกลับเข้ามาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่ง ในสิ่งต่างๆนะครับมันจะมีการที่กลับคนเก่าๆกลับเข้ามาเคลียร์กับความรู้สึกกัน นะอของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับความรักช่วงนี้นะ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำนะครับ สองเหรียญเป็นพลังงานของไพ่การที่ มีคนที่จะกลับเข้ามาพูดคุยอะไรบางอย่างกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ King of Swords ที่จะมีการที่เหมือน ความเข้มแข็งนะ ที่จะเคยให้โอกาสแล้วกับความไม่ชัดเจนถ้าไม่ได้ชัดเจนคราวนี้คุณก็ตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้ Judgment ความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกเศร้าความรู้สึกทรมานอาจจะเป็นฝ่ายเขาเองซะมากกว่าแล้วที่รู้ถึงผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้นะครับ Judgment คือการกระทำนะ กับความเจ็บนะอาจจะที่จะรู้สึกถึง ความรู้สึกต่างๆที่ผิดหวังความรู้สึกที่ที่ อยากที่จะกลับมาก็กลับมาไม่ได้อยากที่จะกลับมากลัวคุณที่จะไม่ให้โอกาสเขานะครับ มีเจ็ดเหรียญการรอคอยการที่เหมือน อยากเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานของสองไม้เท้า มีไพ่ของการ move on ออกมาหกดาบกับปัญหาที่ผ่านมากับการเดินหน้า ของเราแล้วนะ ใน Obstacle คุณจะมองสถานการณ์ของคนที่จะเข้ามา ในความรักในความสัมพันธ์คุณจะไม่รีบร้อนและกับความรู้สึกต่างๆคุณต้องการความจริงและความชัดเจนและความเท่าเทียมซึ่งกันและกันนะครับห้าดาบไม่อยากผิดหวังและไม่อยากเสียใจอีกกับความรู้สึกต่างๆกับสิ่งที่เราทำเพื่อใครสักคนหนึ่งอ่ะ Page of Wands การเริ่มต้น นะการเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ของคุณ เก้าถ้วยความไม่เติมเต็มความเจ้าชู้ นะ การกลับมารักตัวเองการกลับมากอดกับความรู้สึกการกลับมาเหมือนมีบทเรียนกับสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้วก็ได้นะ การเหมือน กับบทเรียนกับความรู้สึกต่างๆที่ผ่านมานะ มี King of Cup มีคนที่อยากที่จะกลับเข้ามาถือความรู้สึกกันอีกครั้งหนึ่ง คนเก่าๆคนเดิมๆนะอ่าอ่าที่จะมีการรู้ถึงผลแห่งการกระทำแต่คุณจะดูถึงความชัดเจนของเขาที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคย move on กับความรู้สึกคุณเคยผิดหวังกับความเศร้ากับความเสียใจ ตอนเนี้ยมีคนเก่าๆคนเดิมๆเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่จะต้องทุกข์กับความรู้สึกจะต้องเจ็บกับความรู้สึกเองนะกับความรู้สึกที่เขาทำกับคุณไว้ในวันเวลาที่คุณเข้มแข็งกับตัวของเราเองแล้วในวันเวลาเนี้ยเขาอาจที่จะ รู้ซึ้งถึงการเสียสิ่งที่ดีที่สุดสำคัญในชีวิตของเขาไปก็ได้นะครับกงล้อแห่งโชคชะตา จะหมุนไปข้างหน้าในทุกวันนะครับในทุกวินาที การ ที่อยากที่จะวนกลับเข้ามาอีก คุณจะดูถึง การกระทำ โชคชะตาเนี่ยจะนำทางคนที่ใช่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปในความรู้สึก รอคนที่ใช่สำหรับเรารอคนที่เข้ามาเติมเต็มเหมือนพรหมลิขิตนำพาให้คุณได้เจอคนที่ใช่ให้คุณได้เจอคนที่ พร้อมที่จะมา ทำเพื่อกันและกันดูแลและเอาใจใส่ และทุ่มเทไปด้วยกันนะครับ การเริ่มต้นอีกครั้งที่มือของคุณนะครับ ชาวธาตุ ดินกันย์ พฤษภมังกร หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ